สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ แม่หวังก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ ที่จัดงานค่ะ มาดูบูธตัวเองค่ะ นี่ไงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จองไว้ห้าบูธค่ะ แม่หวังก็จะจองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่หน้างาน เดี๋ยวแม่หวังแอบรถก่อน แม่หวังเอามอเตอร์ไซค์ลงมา นี่นะคะ บรรยากาศหน้างานก็ประมาณนี้ค่ะ เริ่มพรุ่งนี้ค่ะ 25 26 2 วันค่ะ บรรยากาศที่งานบ้านแม่หวังนะคะ วันที่ 25 มีการละเล่นต่างๆ ของแต่ละหมู่บ้าน วันที่ 26 มีไหลเรือไฟค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเรือไฟที่ชาวบ้านช่วยกันทำนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะทำให้เสร็จ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็น ริมโขงยามเย็น ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูทัศนียภาพยามเย็น นี่ก็เป็นโครงเรือไฟที่ทำไม่เสร็จค่ะ พรุ่งนี้ มะรืนนี้รับรองค่ะ ได้ดูสวยงาม แม่หวังจะมาถ่ายให้ดูนะคะ นั่นก็เป็นศาลาริมน้ำที่จัดงาน แม่หวังจะพาเดินดูรอบๆ วัด บริเวณเขื่อนริมโขง บ้านแม่หวังเอง นี่ค่ะ อุปกรณ์การจะทำเรือไฟ นี่ก็คือ พระมุจลินพระนาคปกนะคะ อยู่ในโบสถ์ก็มีค่ะ อันนี้เป็นสร้างขึ้นมาทำใหม่นะคะ ตัวข้างในจะเป็นเก่าแก่ ก็จะประมาณนี้ เขื่อนริมโขงบ้านแม่หวังนะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศเย็นๆ นี่นะคะ ทุกปีก็จะมีเรือแข่งแต่ปีนี้ไม่ได้แข่งเรือค่ะ ไหลเรือไฟอย่างเดียวค่ะ นี่คือบรรยากาศที่กำลังจัดการจัดงานอยู่นะคะ นี่ค่ะศาลาริมน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา ขายตรงไหน
ตรงนั้นไงจองแล้ว
จองไว้แล้วใช่ไหม
กดดูด้วยเด้อเด้อช่องแม่หวังสิริหวังเด้อกำลังมาอัปเดต
ค่ะ
บ้านเราอัปเดต งานต่างๆ กดติดตามให้หน่อยค่ะ
ถ่ายเอาโน่น
เข้าไป
ป้ายนะเห็นป้ายไหม
นั่นเลยแหละจะส่องอยู่ พรุ่งนี้จะไลฟ์สด นี่ค่ะ นี่ค่ะ อลังการงานสร้างมากค่ะ มีเวทีแบบสวยงาม กลางคืนก็มีการแสดงเนาะใช่ไหม กลางคืน25ใช่ไหมมีการแสดงนี่นะคะ เวทีค่ะ นี่แหละ นี่แหละ ริมโขงบ้านแม่หวังค่ะ นี่แหละ นี่นะคะ อัปเดตก่อนเริ่มงานค่ะ งาน25กับ26นะคะ26ไหลเรือไฟค่ะ เดี๋ยววันหลังแม่หวังก็จะมาส่องให้ดู ใกล้ๆกับบูธแม่หวังเองค่ะ แม่หวังก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แม่หวังมาอัปเดตก่อนค่ะ ก่อนงานนะคะ เห็นไหมคะศาลาก็ผูกสวยงามค่ะ นี่มาดูตรงนี้ นี่นะคะ มุมนี้ก็สวยค่ะ คลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ